สรุปง่ายๆเท่าที่ฝันมานี่คือฝันเห็นแต่ผู้หญิงสองคนสองคนน่ะมานะ
อ๋อผู้หญิงสองคนละมา
แม่นบ่
สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของพ่อไสวพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ ตามแนวทางย้ำโค้งสุดท้ายของพ่อเพชรไก่ย่างครับ เมื่อนี้เพิ่นสิฟันธงให้เด้อครับเด้อ FC ครับผม ก่อนสิเข้าไปชมคลิปของพ่อเพชรไก่ย่าง FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเนาะครับเนาะ มักกระจัดขัดกระพานครับขั้นมักขั้นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามาด้วยครับเด้อ FC ครับ แนวทางพ่อเพชรฟันธงโค้งสุดท้ายวันนี้ครับ สิเป็นตัวใดไปฟังพ่อเพชรเพิ่นสิเว้าสู่ฟังนะครับเนาะ เลขที่ให้มาเนาะครับเนาะ FC ครับกะมี2ตัว3ตัวนะครับเนาะแต่ว่าสิฟันธงวงกลมให้มื้อนี้เน้นๆให้ครับ FC ครับผม พ่อเพชรเพิ่นฟันจังใดเพิ่นค่อยเน้นตัวนี้ตัวใดเนาะตัวหนึงเนาะครับเนาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับไปฟังพ่อเพชรสิเว้าความฝันให้ฟังแล้วก็ FC ก็ตีเอานำนะครับเด้อ ตีเอานำครับ FC ครับผม ครับเนาะ ครับผมเอา FC ครับผม สวัสดีพ่อเพชร
ครับสวัสดีครับ
ตามโค้งสุดท้ายของพ่อเพชรครับ
สวัสดี
FC ครับผม พ่อเพชรร้านไก่ย่างหลังจากออกคลิปแรกไป
จัก
ตัดโดนเติบเลยเนาะ
คนมาแต่สังไหนมานี่
จังคนหลายบ่
คนหลาย
ป้าดตัว
พองมาขอเหล็กพองมา กินไก่ย่างพองกินตำบักหุ่ง
ที่ โอ้อันคือตั้งใจนี่สิมาขอเลขละ
กินตำบักหุ่งพร้อมไก่ย่างน้ำ
ตามคงความ
ขอเหล็กน้ำ
มันมือมันไก่ละดีเนาะ
แม่นบ่ วันที่เท่าไหร่ล่ะ
ห่วย15แล้วมือนี่
บ่ ไว้
มืออื่นกับมือสุดท้ายแล้ว
อุ้ยเอาไอ้น้ำโชค ผ้าโชคไป
เอาฝากโชค
ส่งฝากส่งน้ำปลาไว้ไปฮอด
ให้
FC เพิ่นเด้อเด้อ
โอ้ครับผมเอาเป็นยังไงดอกงวด
ฝันคักฝันแน่แล้วล่ะพอแล้วเศร้าฝันแล้ว
ว่างวดแรกๆหันตอนมือต่องวดฝันยังไงก่อน
โอ้มันก็หลายมือแล้ว <laughs> ลงแล้ว
ลงแล้ววะ
ลงส่วนละ
อันครั้งที่สองเด้
ฝันเห็น ฝัน สรุปง่ายๆเท่าที่ฝันมานี่คือฝันเห็นแต่ผู้หญิงสองคนสองคนน่ะมานะ
อ๋อผู้หญิงสองคนนะมาถึงเขียนผู้หนึ่งสิขี่รถไปหันนะผู้หนึ่งเห็นว่าจะเฝ้าไปอันดี
แม่นบ่ แม่นผู้หญิงสองคนกับผู้ชายสองคนนั่นน่ะ
ฝันเกี่ยวแต่โยกนี้ เมื่อหลังมากอะไร
นั่ นล่ะ เมื่อ
ย่ำเลขคนมาย่ำเลขไข่บอก
กะ ล่าสุดนี่คือ ล่าสุดนี่
อืม
ที่แน่ๆมี4เลขมี
ดิ
4นั่น4มาแน่นอน
โอ้ จังไดเขาว่าสีมา
อะ
สีมาจังได
ฝันเห็นเกี่ยวแต่กับผู้หญิง
โอ้มันเกี่ยวกับผู้หญิงนี่สีแน่แน่นอนเลย
แมน
อืม
หลังจาก ผู้หญิงสองคนนั้นมาแม่นบ่
เออ
ที่ว่ามากอดผมนั่น
อืม
กอดผมคนนึงนั่นแล้วก็ไปพ้อผู้ชายผู้นึง
อืม เออ
อยู่หันก็ ขอมักผู้หญิงนั่นก็คือ
เออ
ผู้หญิงคนนั้นบ่มัก
โอ้มามักพ่อเพชรผู้เดียวเลย
ผม มากอดมันอย่าง แม่นวันนี้ขึ้นต่อมาก็มา
อืม
ฝันว่าอันไปยิง ฝันว่าได้ไปยิงหมูไอ้อีหิน
โอ
เห็นตาย้สี่ตัวบ่
เออที่ตายสี่ตัวน่ะ
ก็ 40
เออ
นั่นบ่
เออ โอ
ปืนก็เป็นปืนแก๊ปกันก็สิเป็น8นั่นบ่
้ เออ เออ
เลยเป็น840หรือ 8นี่ล่ะ
โอ้
นั่นบ่ล่ะอันที่แรกก็ 5ได้ตองวดไงได้ 542
เออแม่นอยู่แปด อืม เออ เออ
นั่นบ่
เออ
อันนี้ต่อมา อัน 4541นี่มันก็อยู่
อืม เออแม่น
ในอันแรกเลย
เออมันอยู่ในสามตัวนี้แล้ว
แม่น
อืม
ที่นี่
อืม
เขาเจ้ามาน่ะเขาเจ้ามาบ้านเลขที่225นี่
โอ
มันก็เลย้มี
เออ
25นั่นตัวหนึ่ง
เออ
2552นี่ล่ะ
เออ
มาที่นี่ สุดท้ายเด้อ
เออ
สุดท้าย
สุดท้ายตัวมือนี่ โค้งสุดท้ายเลย
ล่าสุดก็คือ
อืม
ฝันเห็นแต่ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่า
สองคืนติดกันเลยฝันเห็นผู้เฒ่าที่เพิ่นตายแล้ว
เออ
ผู้เฒ่าเพิ่นตายแล้ว
อืมอืม
เพิ่น คืนมา ผู้หนึ่งบ่ทันตาย มาฝันคืนต่อมาบ่ทันตายแต่ว่าตายบัดนี้
โอ้ แต่ว่าตายไปถึงสองเฒ่าแล้ว
เพิ่น บ่ผู้หนึ่ง มันบอกบ่ได้
โอ
คือ้
อืมผู้หนึ่งเขาบอกว่าได้อืม
บอกบ่ได้คือฮู้แต่ว่าฝันว่าเพิ่นเสีย
อืม อืม
เพิ่น
อืม
ก็ เพิ่น2482
อืม
2482
2482
คือ 2482ก็เลยว่ามันก็สิอยู่ในนั้นล่ะ
โอ้ เออมันก็เลยมี42 24
แม่น
โอ้42
2482
42นี่เขียนลงสองหม่องพอดีเนาะ
ผู้หนึ่งผู้ที่เราฟื้นนั่นอายุเรา92ปีเด้
โอ
แต่ว่า
้
อย่าลืมเด้อว่าเราอยู่บ้านเลขที่29ที่ฝันเห็นเพิ่นเที่ยวนั่นนี่คือมันออก29
92 ปี
ที่
อยู่บ้านเลขที่29อีก
แม่นที่ผมบอกว่า
โอ้
เพิ่มอีกตัวหนึ่งในบ่อน่ะ
เออเออได้บ่เป็นหยัง
นั่นล่ะ
อืม คือ
มันออกเทื่อนึงเอาเด้
29 หรือ92
อัน อายุเรา
92
92แต่ว่าเราฟื้นมากผมน่าว่ามันน่าจะเป็น29
เออ เรากลับมา โอ้ 29
แค่นี้ล่ะ เลขมีคำนี้
นี่พี่ซ้ำนี่
ครับ
แต่ว่าไปฟัน
ส่วน 90เนี่ยคือผู้เฒ่าฟันรัฐว่าผู้เฒ่า ตายสอง
โอ้
คนเนี่ยมีแต่ผู้เฒ่า
ก็เลยมี90 92กลับมา แต่ว่า840นี่คือไปฝันว่าไปยิ่งเห็นตาย
แม่น
ไปเบิ้งแล้วเป็นเห็นสี่ตัว
ที่แน่ๆ ผู้ใดอยากได้เงินวิ่งซี
วิ่งสี่
แม่น
เอาวิ่งสี่ครับ FC ครับผม วิ่งสี่ชอบวิ่งชอบแล่นนะครับเนาะ
เลขวิ่งซี
ครับผม วิ่งสี่เม็ดเดียว บนล่างครับ FC ครับผม
นั่นล่ะ
คือว่าตัวฟันธงแท้ๆนี่คือบ่42กับ41บ่41กับ40
แน่น
มี41 40 42ครับเอ้า ผมมาเขียนหลายเทียแต่ว่ามันตัวเดียวกันเนาะ
ตัวเดียวกันฟ้าไปขยายซื้อ
ขยายมันก็เลยหลาย
แน่น
อย่างที่จริงแล้วมันเป็นเลขตัวเดียว
ครับ
แต่มี6 6 4
มาเอามา เดี๋ยวอันนั้น
เอ๊ะเอ๊ะ
มาเอามาโชว์เลย
ฮะ โชว์เลย
เพื่อ
โอ้ฟ้าวดิ
FC มา
โอ้ใคร FC มากดิ
ตำบักฮุงโปโบปีเว
ฮะ64โอ้46 โอ้
โอ้โห
เอาตัวเน้นๆคือ 6446นะครับเด้ FC ครับ
โอ้ย ถ้าไปเห็นยังให้ปากกันเปื้อนเอานั่นเถอะ
มันไปซื้อไว้มันไปซื้อ46ไว้
โอ้
เออ
ย
ท่านเอา6446อยู่นี่นะครับด้วย
เพิ่นนั่นล่ะซื้อเพิ่นเอามาไว้ซั่น้
FC ครับผม โอ คนซื้อคนเอามาฝากไว้ นะ6446นะครับเนาะ FC ครับเอาเดี๋ยว ขยายเบิ่งให้ FC เบิ่งก่อน
ฮะ
โอ้ครับผม เจนางเพิ่นฝากก็ว่าเพิ่นเน้น64นะครับด้วย FC ก็ตรงกันกับเลขพ่อเพชรก็มี64คือกัน นะครับเนาะ542แล้วก็ฝันงวดแรกมี542มี5มี25แล้วก็มี31ก็มี3มี73เนาะ ฝันครั้งที่2ครับ FC ครับผมมี840มี94มี04 94 94 64ตัวเดียวกันเด้อครับเด้อ FC ครับมี45นี่ละเอาเป็นอันว่ามือนี่ฟันธงโค้งสุดท้ายครับ FC ครับผม ของพ่อเพชรไก่ย่างนะครับเนาะ ไปพิจารณาเบิ่งครับ
วิ่ง
แต่ว่าตัวเน้นๆให้คักๆคือ
สี่
วิ่ง4คือ40นั่นแหละครับ
วิ่งสี่
FC ครับผม40 41 4 42วิ่ง4รอง0เอาเน้นๆแล้วล่ะ40เนาะครับเนาะ
ร่องศูนย์
FC ครับผม โศกมันลำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับเด้อ FC ครับผมคำว่าเป็นเศรษฐีจงเป็นของ FC ทุกท่านทุกคน ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีพ่อเพชรครับผม
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับโชคดีมันๆสุขสุขคนเด้อ
ครับ